เอาเรียกแม่เหรอ เออหิวแล้วลูก เอาเนี่ยเอาเนี่ยเอาเนี่ยเอา เอากินเหรอ มันหิวอะไรขนาดนั้นวะ อะ เออนอนตื่นแล้วบอกเดี๋ยวนี้ ยังไม่เที่ยงเลยกินข้าวเที่ยงแล้วปะลูกอ่ะ อ่ะกำหนึ่งก่อน แม่รีดผ้ายังไม่เสร็จนะคะกินแค่นี้ก่อนค่ะ เออกินแค่นี้ก่อนค่ะแม่รีดผ้ายังไม่เสร็จเดี๋ยวทูน่าให้ลูกนะ เอากินเลยเร็วๆตาล กินเลยค่ะ กินเหรอลูกข้าวไม่กินเหรอเนี่ยไม่กินเหรอหรืออิ่มแล้ว อิ่มแล้วเหรอคะ จะมานอนเป็นเพื่อนนี่บอกแม่รีดผ้ายังไม่เสร็จเลยแม่ขอมือหน่อยได้ไหมคะขอมือหน่อยอันแน่ขอมือนิดเดียวขออันแน่อันแน่อันแน่เอาอะไรไปเล่นดีเอ่ย อ่ะขอมือหน่อยขอมือหน่อยว้าย จ้องจะตบแม่อย่างเดียวเลยเว้ยว่าจะไปไหนล่ะ ขอเล่นด้วยหน่อยเล่นด้วยหน่อยเอานี่ไม่นี่น้องเน่ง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 น้องน้องเน่งน้องน้องเน่งน้องน้องเน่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 งน่ารักน่ารักน่ารักนี่มันน่าร้อนหรือว่าน่ารักนี่น่ารักจังเลยนี่ลูกอันนั้นมันนั่นมันนั่นมันนั่นมันจะตบแต่แม่อย่างเดียวเลยจะตบแต่แม่อย่างเดียวเลยขอมือหน่อยนี่ขอมือหน่อยนี่ขอมือหน่อยขอมือหน่อยอย่าตบแต่แม่หลายจ้า รีดผ้ายังไม่เสร็จหรอกงานลูกค้ายังเหลืออยู่เลยเมื่อกี้ก็ไปเล่นกับแมวมาเกือบโดนน้องนานตบนี่น้ำตาลก็จะนอนอยู่ตรงนี้เฝ้าแม่น้ำตาล ตาลจ๋า เอาไปแล้วไปไหนวะเอาไปกินเอาไปกินแล้วหรือว่านึกว่าจะไม่กิน นี่แหละนางก็จะมานอนเฝ้าพอกินเสร็จแล้วนางก็จะไปข้างบ้านจ้า